เพราะว่าถ้าว่าเลี้ยงอีกไม่เห็น เนาะ ก็ยา สำคัญคือยา แรกสำคัญเลย มันถึงกันเลย เออ ถ้าว่าได้หลายก็ เอายังออกยังลงตรงสักวันกับคุ้มค่า เอาเล่นหมอปากไป นะครับเพราะว่า กบสายพันธุ์นี้มันมันสิบ่ต่างกันนะครับ ถ้าเกิดเขากับ พอพอพันธุ์ ที่กบธรรมชาติที่มาลง แล้วลูกมันออกมามันจะได้ ครับ กบธรรมชาติที่ว่า ได้ตัวใหญ่ ได้ตัวใหญ่มาก เห็นไหมครับ ครับของใจ
ครับพวกยืนกับหลังหัน เข้าไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดกระทั่ง กระทั่งการเลี้ยงกบนาในบ่อพลาสติกเลี้ยงหนึ่งชั่วโมง เฮ็ดจังไหนใส่ปากใส่หม้อไหนบอกให้เพิ่นเบิ่ง นะครับให้เบิ่งวิธีการโอ้เฮ็ดจังซี่
ของแท้มันหนากว่านี้ หนากว่าหลายเติบหนากว่าสองเท่าสามเท่า ยังเขาไปซื้อห้องที่ว่าจังได๋ เพิ่นยังบอกอยู่นี่แยกกันสอง หนึ่งหนึ่งขึ้นยังไง เออ ว่าเอาไปว่าไปว่าสิ คือว่า
กับขอบมันเดียวสูงประมาณเมตรหนึงนะครับ
มันไม่ได้วัดไหนนี่
ครับ จะรับเมตรป่ะ
นี่นั่นกาอะไร
อันนี้กาไปเลย
ครับมันบ่เพียงครับมันบ่ได้ขนาด
เม็ดนึงของอันนี้ค่ะแม่วัด วัดไปสามเดือนก็อีกสิบเส้นก็ได้ร้อยหนึ่ง จ้า มันต้องมาตรฐาน
ครับขึ้นด้านละเมตร
เดี๋ยวถ่ายตลับเมตรแป๊บหนึ่งเด้อถ่ายรูปไว้
เอาไปอยู่
เมื่อหลังการใจถ้ำกับมาเว่าสู้กันฟังมาเนี่ยของข่อยตายเบิด ของข่อยตาตัวของข่อยตาขาวเอาปัญหามาแลกเปลี่ยนกันตัวบัตร
ออกแล้ว
แล้วมีเบอร์โทร คุณครูเพิ่นแบบมันเป็นยังไงที่โทรปรึกษาครับ
ถามว่าตาขาวนี่แก่ที่เลยมันคนบอกไปเอา
บอกแล้วเกลือหรือด่างทับทิมเกลือว่าง
ผม พอยายปินเหมือนคนกินกบอยู่บ้าน เพิ่นว่าหนามคือเมีย
วัดขอบนะครับต้องวัดขอบคุณมาก เมตรหนึ่งพอดี
อันนี้หนึ่งเมตร วัดขอบปั๊บ
พับคือเข้าพับกระทงนี่ละพับว่า
ผมจุดไปเมตรหนึ่ง สังเกต มันก็รีดรีดรีด
เราไม้ไว้
นี่แน่ๆก็ต้องไม้ไว้นี่
เอา
ก็ต้องไม้ไว้ว่าต้องรีดทั้งนี้เลยรีดเลยมาครับ เอาแต่ว่างเลยไม่ได้
ถ้าเขาบวัดมันสีมันสีเบี้ยวแล้วเขาไปกลางนะครับมันสีเบี้ยว มันว่าติ่ง นะครับ แต่เขาไปซื้อหม้อกุ้งจากโรงงานเขาจะเฮ็ดสำเร็จมาเลยครับสำเร็จตีมาเลยแต่ว่ามันสีแพง บ่อหนึ่งสองพันบ่อน้อยสองพันกว่าบาท
ไปขาย ราคา
ครับ
ราคานี่เม็ดเท่าไหร่อาจารย์
เม็ดละแปดสิบครับ
เม็ดละแปดสิบ
ตลาดเนี่ยตลาด แต่กันเอาเฮ็ดหลายคนเอาไปซื้อห้องกันเอาออกเงินกันซื้อ เพราะว่าไม่หนึ่งนี่มันสิยาว แปดสิบหลา แปดสิบคูณสี่สิบ คูณสี่หลาแปดสิบคูณสี่หลาที่ได้ที่ได้แปดบ่
ได้แค่คนนี้ก็ซื้อเม็ดละสองร้อย หมื่นสามหมื่น สองหมื่นกว่า
หมื่นแปดครับ คูณสามร้อยไม่ควันคูณพันหมื่นแปด ยาวร้อยเมตร ไอ้ตรงสร้างโรงงาน
เอาแล้วครับ ขั้นตอนต่อไป
พับเลยครับพับแล้วยิบมุมเอาแต่เปิดลงให้มันเป็นตรงเลยครับ
เห็นมุมมัน
ว่าครับ จากคอสเตปเปิล สเต็ปเปิล พี่อ้อพี่อ้อ อ๋อสแตปเปิลนะครับไอ้
เอาแต่เปิ้ลเลยเอามาแล้วครับมาแล้ว
สแตปเปิล
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาแล้ว อ๋อได้แล้วได้แล้วได้แล้วอยู่ในถุงแล้วนี่ มันกับว่า
กันบ่กันกันบ่วัดตั้งขางตั้งขางบ่วัดเอง บ่ได้กันนี่
วัดตั้งนี้แล้ว
ครับเอาหนึ่งหนึ่งเส้นเที่ยง
ใช่กันก็ได้
โอ้ยาก
ก็จะได้หมูมาก
ข้อมันตรง
ครับ
หลายๆคนจะไปไม่ได้
เอา
ดึงไปทั้งหมด ดึงถูไปก็ ดึงไปตรงๆ มันตรงทางไหนวะ มันตรงทางไหน ตรงไปซื้อไปไหม กันก็แท้
จับได้ก็เลยที่เดียว ยาว
ต้องให้กล้วยนี่นะ
บ่เขาครับบ่เขา จับจับไปจับไป
งูเขาก็ได้ครับเพราะกินก็ได้ ยกเว้นว่าจะเป็นเสา
เขาได้เขาก็ได้
เขาได้ก็ออกก็ได้
เนี่ยงานนี้เขาไป ตายนี้ไปกินเพราะมัน
ออกไปแล้วได้ตัวเดียว ถ้าเขาจะเลี้ยงปลาก็ได้แล้วเขาวางวางดันข้างนอก ดันข้างนอกเขาใส่น้ำแล้วแบบประมาณสามคน
มุมนี้
ปั๊บ
บ้าง
วางวาง
เอาไปเลยเดี๋ยว
มุมนี้ได้แล้วครับ ได้แล้วมุมนี้
ครับ
ได้แล้ว
อะไรนะครับซอยผมอยากจับ
เอาซอยจับไปนะครับ ได้ยุห้าร้อย แต่เขาเรียกทีเดียวว่าดีแน่เลยว่าสี่ร้อย
ไม่มันจะเหลืออะไรมันเหลือ เม็ด
ตอกตาแก่ ตาแก่หน้าตอก ร้อย ก็ได้ครับ แต่ถามว่าถ้าเต้นขึ้นนี่สูงก็สูง ได้ครับว่าขนาดนี้ได้ แต่ขนาดนี้บ่พอ ครับปกติถ้าเอานอกสามลักสี่ลักถ้าเอานอกไป เชือกห้อยไปเลย ออกมาได้สินะครับอ่าเขาก็จะได้บ่อขนาดนี้ บ่อขนาดนี้จะได้ประมาณห้าร้อย นะครับห้าร้อยแต่ว่าถ้าอยากให้พอดีอีหลีนี่คือสี่ร้อยพอ สี่ร้อยพอดีนะครับมาต้องมาต้องเก็บออก
ข้างข้างในมันกว้างเท่าไหร่ข้างใน
ข้างในประมาณเมตรอะไรประมาณเมตรประมาณสองเมตร ประมาณสองเมตร สองคูณสอง สองคูณสองเมตร พอครับจอ จอมุม จอเขาจอตรงพื้นน้อยจอตรงพื้นน้อย
เฮ็ดท่อระบายเฮ็ด อันเอาน้ำออกไหม
บานี้ไปซื้อ บอลว่าว บอลว่าวก็ป่าอยู่นึง นะครับมาใส่แล้วก็เอาเอาตัวครับเอา ตัวเกลียวนอกเกลียวใน นะครับจอปุ๊บเกลียวในเกลียวนอกดันออกมาเกลียวในขันแตกออกไปเลย
มันสิแบ่งกัน
มันจะอยู่เอง นะครับข้างนอกก็เป็นบอลว่าว นะครับเขาปิดเปิดน้ำได้ ตอนนั้นแหละ เวลาเขาล่างเขาก็เปิดบอลว่าวตัวนั้นปล่อยน้ำมันไหลเขาก็สีน้ำไหล ตอนก็ปิดไว้ก็เติมน้ำ จบไปนี่ให้อาหารตอนนั้นพ่อนะครับ
ถ้าพอจะโทษครับท่านมาเบิ่ง
ก็ต้องเอาอย่างใส่ มันก็จะโยกที่ละ ที่กระจายกระจายไปเวลาให้อาหารเขาก็วางเลย วางเลย ฮะ น้ำนี้น้ำนี่ เกียร์พื้นบ่อ ประมาณขอมือหนึ่ง นะครับเกียร์พื้นบ่อ ไม่ได้กบกับน้ำ เพราะว่าถ้าถ้ามีแนวทนมันก็สิทน มือหนึ่งแต่ว่าให้น้ำพื้นบ่ อย่าอย่าเฮ็ดให้มันเอียงกันหลายนะแต่ว่าให้เอียงเอียงเอียงลงไปทางเขาจะเปิดน้ำเพราะว่าให้มันกลัว น้ำกลัว
ไม่ไม่ไม่ ไม่เก้า
อันพับมาหนึ่งเห็นไหมเฮ้ยข้ารับโทรศัพท์เลยบ่เห็น
ใส่น้ำเม็ดนึง ทำเป็นกระทงเลย ทำเป็นกระทง
น้ำ
ปึ๊บปึ๊บอันนี้เนี่ย
เพิ่นวัดเม็ดหนึ่งมาหนึ่งหันว่า
ปัน
วัดทั้งนี้เม็ดหนึ่งทางบนกะ ยกขึ้น อ่า
ปาประมาณเม็ดนึงกันแล้วก็มาเย็บเอาหุ้มสองหุ้มเฮ็ดตรงลงเอา น้ำ
แล้วแล้ว